จากที่การเปิดโต๊ะเจรจาไทยกัมพูชาเมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคม โดยมีผู้นำสหรัฐอยู่เบื้องหลัง ท่ามกลางกระแสถึงการเปลี่ยนขั้วของกัมพูชาจากจีน ซึ่งมีความเคลื่อนไหวหลายเหตุการณ์ที่บ่งบอกถึงการเข้ามาของมหาอำนาจกับเรือรบสหรัฐที่กำลังมาเทียบท่า ทั้งนี้ทีมข่าวของเราจึงได้ตรวจสอบถึงที่มาของข้อมูลที่คนไทยต้องพิจารณาร่วมกันกับภัยร้ายที่กำลังเข้ามารุกรานประเทศของมหาอำนาจดังนี้ สิบสาม ธันวาคม หกเจ็ด เอ เอฟ พี รายงาน กระทรวงกลาโหมกัมพูชาเผยว่าเรือรบสหรัฐอเมริกาจะเข้าเทียบท่าในประเทศสัปดาห์หน้า นับเป็นการเทียบท่าของกองทัพสหรัฐครั้งแรกในรอบ แปด ปี กับหนึ่งในพันธมิตรระดับภูมิภาคที่ใกล้ชิดที่สุดของจีน ความสัมพันธ์ของวอชิงตันกับพนมเปญถดถอยลงมาเป็นเวลาหลายปี โดยจีนทุ่มเงินหลายพันล้านดอลลาร์ในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานภายใต้การนำของฮุนเซน อดีตผู้นำกัมพูชา ในคำแถลงกระทรวงกลาโหมกัมพูชาระบุว่าการเยือนเมืองท่าสีหนุวิลของเรือ ยู เอส เอส ซาวาน่า มีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างและขยายมิตรภาพและส่งเสริมความร่วมมือทวิภาคีระหว่างกัมพูชาและสหรัฐอเมริกา นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จีนได้มอบเงินทุนสำหรับการปรับปรุงฐานทัพเรือเรียมที่อยู่ห่างจากสีหนุวิลประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ซึ่งเดิมนั้นสร้างขึ้นด้วยเงินทุนของสหรัฐส่วนหนึ่ง วอชิงตันระบุว่าฐานทัพเรือเรียมอาจจะทำให้ปักกิ่งมีตำแหน่งทางยุทธศาสตร์สำคัญในอ่าวไทย ใกล้กับทะเลจีนใต้ที่เป็นข้อพิพาท ซึ่งจีนอ้างสิทธิส่วนใหญ่ เรือรบจีนจอดเทียบท่าที่ฐานทัพเรือแห่งนี้ครั้งแรกเมื่อเดือนธันวาคม หกหก และในเดือนพฤษภาคม เรือรบสองลำจอดเทียบท่าที่ท่าเรือสีหนุวิลเป็นส่วนหนึ่งของการซ้อมรบระหว่างปักกิ่งและกัมพูชาครั้งใหญ่ที่สุด กระทรวงกลาโหมกัมพูชากล่าวว่านับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีเรือรบของกองทัพเรือสหรัฐ ยี่สิบเจ็ด ลำ เข้าเทียบท่าที่ประเทศนี้ สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด เอ เอฟ พี รายงาน กองทัพเรือสหรัฐส่งเรือรบมาเทียบท่าที่สีหนุวิลทางตอนใต้ของกัมพูชา พร้อมกับลูกเรืออีก หนึ่งร้อยสาม นาย โดยมีแดเนียล เอ สเลต เป็นผู้บังคับการเรือสหรัฐ ช่วงต้นปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบ กัมพูชาได้ยกเลิกการซ้อมรบร่วมกับกองกำลังสหรัฐที่จัดขึ้นตลอดช่วง เจ็ด ปีก่อนหน้านั้น เพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์กับพันธมิตรที่เหนียวแน่นของจีน ลอยด์ ออสติน รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐ จึงเดินทางเยือนกัมพูชาเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ห้า เมษายน หกแปด เอ เอฟ พี รายงานถึงฮุนมาเน็ต ผู้นำกัมพูชา เข้าร่วมในพิธีเปิดฐานทัพเรือที่ได้รับการปรับปรุงใหม่จากจีน ขณะเจ้าหน้าที่อาวุโสของกัมพูชาปฏิเสธ ฐานทัพเรือดังกล่าวไม่ได้ถูกใช้โดยมหาอำนาจต่างชาติใดๆ หลังสื่อสหรัฐรายงานในปี หกห้า ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกใหม่ที่ฐานทัพเรือเรียมนั้น ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการใช้งานของกองทัพเรือจีนโดยเฉพาะ ผู้แทนทหารจากหลายประเทศเข้าร่วมในพิธีเปิดฐานทัพเรือเรียมที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ โดยกัมพูชาก็ได้ให้การต้อนรับคณะผู้แทนจากกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนเป็นอย่างดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป กัมพูชาจะต้อนรับมิตรสหายทุกคนที่เข้าร่วมการฝึกซ้อมที่ฐานทัพเรือเรียม เราไม่มีอะไรที่จะต้องปิดบัง ฮุนมาเน็ตกล่าว ฮุนมาเน็ตยังให้คำมั่นสัญญาว่าสิ่งอำนวยความสะดวกใหม่ที่ได้รับการปรับปรุงนี้จะไม่ถูกใช้งานโดยปักกิ่งแต่เพียงผู้เดียว และจะอนุญาตให้เรือจากประเทศอื่นเข้าเทียบท่าได้ ในพิธีเปิดนี้พลเอกเฉาชิงเฟิง รองผู้บัญชาการคณะกรรมาธิการทหารกลางจีนที่เข้าร่วมงานด้วย ยังกล่าวว่าท่าเรือแห่งนี้เป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพอันแน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศ และจะสร้างแรงผลักดันใหม่ให้กับความมั่นคงในภูมิภาค กัมพูชาเป็นมิตรประเทศที่เหนียวแน่นที่สุดแห่งหนึ่งของจีนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาอย่างยาวนาน และปักกิ่งก็ได้ขยายอิทธิพลเหนือพนมเปญในช่วงไม่กี่ปีมานี้ ภายใต้การนำของฮุนเซน อดีตผู้นำกัมพูชา และก็เป็นพ่อของฮุนมาเน็ต จีนทุ่มเม็ดเงินหลายพันล้านดอลลาร์ในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน ขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างวอชิงตันกับพนมเปญถดถอยลงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปี หกห้า ปักกิ่งมีส่วนสนับสนุนในการปรับปรุงฐานทัพเรือเรียม ที่บางส่วนของฐานเดิมนั้นสร้างขึ้นด้วยทุนของสหรัฐ ความกังวลของชาติตะวันตกเกี่ยวกับฐานทัพแห่งนี้ ย้อนกลับไปในปี หกสอง ที่สำนักข่าว Wall Street Journal รายงานเกี่ยวกับร่างข้อตกลงลับ ที่อนุญาตให้จีนจอดเรือรบในพื้นที่ได้ ล่าสุดทีมข่าวของเราก็พบว่าช่อง YouTube New One ได้เผยแพร่ข้อมูลระบุวันที่ สอง สิงหาคม หกแปด โดยพาดหัวข่าวว่าเรือรบสหรัฐเตรียมเทียบฐานทัพเรือเรียม ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ สำหรับความยาวนั้นก็มีความยาว สี่สิบ สี่จุดหนึ่งเก้า นาที ซึ่งทางทีมงานของเราก็ถอดเทปรายการมานำเสนอบางส่วนนะคะ ที่มีเนื้อหาว่าเป้าหมายของอินโดแปซิฟิกสหรัฐ มีข้อมูลสำคัญติดตามในเดือนนี้ สิงหาคม ทางอเมริกาจะส่งเรือรบเทียบท่าเรือเรียมกัมพูชา ท่าเทียบหมายเลขสาม โดยมีเรือรบจีนประจำการอยู่ที่ท่าเทียบหมายเลขสอง ซึ่งมีไว้รับเรือรบนานาชาติ เรือรบต่างประเทศมาเทียบได้ เคยมีของญี่ปุ่นมาสองลำ เวียดนามหนึ่งลำมาจอดเทียบ แต่อเมริกาไม่เคยเว้นนาน ถ้าจำไม่ผิดก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด แต่กำลังจะกลับมากำหนดมาเทียบ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ โดยมาเทียบ สิบ วัน มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาด้วย รวมทั้งพลเรือเอก ซามูเอล เจ ปาปาโร ผู้บัญชาการกองบัญชาการกองทัพเรือสหรัฐ อย่างไรก็ตามทีมงานเรายังตรวจพบถึงเรื่องของความเคลื่อนไหวที่สำคัญ ก็คือเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม หกแปด มีข้อมูลเผยแพร่ กองทัพสหรัฐและกัมพูชากำลังพิจารณาความเป็นไปได้ ในการฟื้นคืนการซ้อมรบร่วม อังกอร์เซนติเนล ที่ถูกระงับไปหลายปีก่อนหน้านั้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการขยายความพยายาม ในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้านการป้องกันทวิภาคีการพูดคุยกันดังกล่าวมีขึ้นระหว่างที่คณะตัวแทนของกัมพูชา ซึ่งนำโดยสน ซัมนัง เดินทางไปพบกับจอร์จโรเวล ผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนเชิงกลยุทธ์และนโยบายของยูซินโดปาคอม ที่สำนักงานใหญ่ในฮาวายเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา แถลงการของยูซินโดปาคอมระบุว่าความร่วมมือในครั้งนี้สำคัญ ซึ่งเป็นการหารือด้านกลาโหมทวิภาคีครั้งแรก ระหว่างสองประเทศนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ตอกย้ำความร่วมมือด้านกลาโหมที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง และมีเป้าหมายร่วมกันเพื่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก พลเรือเอกซามูเอล เจ ปาปาโร เดินทางเยือนกัมพูชาในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ เพื่อต้อนรับการเยือนของเรือสหรัฐครั้งแรกในรอบ แปด ปี พลเรือตรีเมดินา ผู้บัญชาการฐานทัพเรือเรียม และมังซิเนต ผู้ว่าราชการจังหวัดพระศรีหนุก็เดินทางไปเยี่ยมชมเรือ ยู เอส เอส ซาวาน่า ณ ท่าเรือปกครองตนเองสีหนุวิลกัมพูชา แล้วนอกจากนี้ทางสำนักข่าว Cambodia News ได้รายงานคาดว่า พีท เฮกเซต รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐจะเดินทางเยือนกัมพูชาในช่วงปลายปีนี้ เมื่อเรือรบสหรัฐเทียบท่าที่ฐานทัพเรือเรียม